เอาคุณผู้ชมตามเรื่องของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้นี่ก็เดินหน้ายื่นหลักฐานให้กรรมาธิการความมั่นคงตรวจสอบตำรวจปมเส้นเงินเว็บพนันค่ะวันนี้ที่รัฐสภานะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลอดีตรองผบตร.หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อบิ๊กโจ๊กอะค่ะ
ครับ
ก็ ไปพบกับคุณรังสีมันโรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเอาเอกสารไปยื่นให้นะคะคือบิ๊กโจ๊กบอกว่า นำหลักฐานเกี่ยวกับเส้นเงินการรับผลประโยชน์จากเว็บพนันของตำรวจ 30 นายเพิ่มเติมจากที่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือว่ากรตร.ชี้มูลไปแล้วกว่า 200 คน บิ๊กโจ๊กบอกยังมีรายชื่อนักการเมืองชอช้าง จังหวัดภาคใต้ด้วยนะ ซึ่งข้อมูลนี้เคยแจ้งผบตร.ไปแล้ว 1 ปี
อืม
แต่ก็ยังไม่เห็นมีการดำเนินการใดๆ ซึ่ง เขาบอกว่า ข้อมูลเส้นเงินเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นข้อมูลเส้นเงินจากเว็บพนันที่ส่งเงินไปยังตำรวจ PCT 4 ตำรวจ PCT 4 คือตำรวจอะไรก็คือตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
มีเรื่องที่ชี้แจงที่กับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสปอสตร.
ผมได้มายื่นพยานฐานนะครับ
อืม
เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้เลยและนี่เห็นบอกว่าเกี่ยวพันกับนักการเมืองชอช้างด้วยมีข้อมูลก็เลยเอามายื่นให้ตรวจสอบ
เกี่ยวกับเส้นเงิน การรับ
และยังอ้างอิงด้วยนะคะว่าข้อมูลที่ยื่นเนี่ยมีการโอนเงินไปยังข้าราชการตำรวจมากกว่า 100 ครั้งและในนั้นมีการโอนเงินต่อไปยังครอบครัวและคนใกล้ชิดรวมถึงนายเวรของบิ๊กตำรวจอีกด้วยข้อมูลนี้คุ้นๆไหม
รวมถึงนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
ก่อนหน้านี้เขาเคยเดินหน้าแฉมาแล้วใช่ไหมไอ้200 รายชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม ครับ
ลองฟังบิ๊กโจ๊กนะคะ
เอกสารชุดนี้ ในก่อนชี้แจงเนี่ยนะฮะผมได้มายื่นพยานฐานนะครับเกี่ยวกับเส้นเงินนะ การรับผลประโยชน์จากเว็บพนันนะฮะ ของตำรวจทั้งหมดเนี่ยประมาณ30 กว่าคนเพิ่มเติมจาก ที่กรตล.ชี้มูลไปแล้วนะ ทั้งผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจ200กว่าคนอันนี้เพิ่มอีก30กว่าคนนะรวมถึงนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้2วันนี้ผมก็เอาข้อมูลเรื่อง เส้นเงิน จากเว็บพนันนะที่จ่ายไปยัง ชุด PCT นะ4ซึ่งเรื่องนี้ มันก็จะไปเกี่ยวพันกับเรื่องสสชช้าง นะครับนะเพราะว่ามันเป็นเส้นเงินเดียวกับ นะที่เชื่อมโยงกับสสชช้างเส้นเงินต่างๆนะครับ ที่ผมนำมาให้วันนี้ มันมีการโอนเงินไปยังข้าราชการตำรวจเนี่ย บางคนเนี่ยถึง100 กว่าครั้ง นะแล้วในนั้นก็ยังมีการโอนเงินไปให้ภรรยาบิ๊กต่อเต่านะพี่ชายบิ๊กต่อเต่าพี่สาวบิ๊กต่อเต่า นายเวรบิ๊กต่อเต่าอีก นะครับนอกเหนือจากไอ้200กว่าคน อันนี้ผมไม่ได้ปรักปรำเพียงแต่ว่าผมมีข้อมูลก็ยื่นให้ตรวจสอบนะครับเพราะวันนี้ผมยื่นไปยังผบ.ตร.กิจรัฐไปเป็นปีแล้วก็ไม่มีอะไรก้าวหน้าผมก็ต้องมายื่นประธานกรรมาธิการ
วันนี้หลายเรื่องเหมือนกันนะคะบิ๊กโจ๊กยังพูดด้วยนะคะว่ามันยังมีประเด็นที่มีการไปยื่นร้องกมธ.เกี่ยวกับผบ.ตร.ด้วยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร
อืม ครับ
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าผบ.ตร.เนี่ยใช้อำนาจโดยมิชอบในการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการทางวินัยกับบิ๊กโจ๊กอย่างไม่เป็นธรรมเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
อ่า
เรื่องโกงข้อสอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้โกงข้อสอบแล้วก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรมาถึงบิ๊กโจ๊กด้วยซ้ำแต่กลับถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยบิ๊กโจ๊กมองว่าสิ่งนี้ไม่เป็นธรรมและถือเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบ
กรตร
ทีนี้ในการประชุมกมธ.ในภาคบ่ายค่ะ ยังมีประเด็นเรื่องตั๋วหนู
อืม
ที่คุณชูวิทย์เคยโพสต์เอาไว้ด้วยที่ว่ามีการแต่งตั้งบิ๊กตำรวจข้างกายคนหนึ่งของนายกว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มจีนเทาไหม ซึ่งนายตำรวจท่านนี้ บิ๊กโจ๊กบอกว่า ถูกบิ๊กโจ๊กดำเนินคดีอยู่ในปปช.ด้วย
อืม
อันไหนลองฟังหน่อย
ซึ่งก็ต้องกราบเรียน ต่อมาวันนี้ผมก็มาให้ข้อมูลนะครับเรื่องข้อสอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะที่ผมได้ยื่นร้องเรียน กล่าวหาผบ.ตร.ว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบออกคำสั่งแต่งตั้ง กรรมการวินัยผมเรื่องข้อสอบจุฬาลงกรณ์ทั้งที่ผมไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้ฟ้องผบ.ตร.กิจรัฐข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไปแล้ว ในภาคบ่ายก็เกิดจากคุณชูวิทย์โพสต์นะครับว่า ตัวหนูนะครับนายกอนุทินมีการยกเว้นกตร.เพื่อขอแต่งตั้งนอกวาระเพื่อตั้งนายตำรวจ ข้างกายยศพลตำรวจโท คนหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับ ผับจิ้นหลิง ตู้ห่าว ซึ่งนายตำรวจท่านนี้ถูกผมดำเนินคดี นะแล้วคดีอยู่ในปปช.อันนี้ผมก็ถูกเรียกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่ผมดำเนินคดีเพราะอะไรเกี่ยวข้องยังไงนะครับนะแล้วบุคคลข้างนี้เป็นคนข้างกายของ นายกจริงไหม นะครับนะซึ่งวันนี้สื่อมวลชนก็หลายที่ก็ลงชื่อจริงไปแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้หลายๆเรื่องนะครับมันก็ผมก็ต้องถูกเรียกเข้ามานะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ บ่งบอกได้ว่านายกอนุทินเนี่ยมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการจะปราบปราม เว็บพนันจีนดำจีนเทาซึ่งเป็นต้นเหตุของสแกมเมอร์จริงไหมนะครับนะ
บิ๊กโจ๊กมาวันนี้เหมือนมาโยนโบลิ่งกับพี่อุ๋ย
ต่อมาวันนี้
อืม
กวาดไปหลายคนเหมือนกันนะ
ผมก็มาให้ข้อมูล
อืม
นะเรื่องข้อสอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ไหนจะมี นักการเมือง
ที่ผมได้ยื่น
ครับ
สสตัวย่อชอช้าง
ร้องเรียน กล่าวหา
อืม
ไหนจะมีบิ๊กตำรวจข้างกายนายก
ผบ.ตร. ว่า เป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบ
ไหนจะมีผบตร
คำสั่งแต่งตั้ง
อืม
นักข่าวเลยถามว่า เห็นผบตรเขาออกมาให้สัมภาษณ์อยู่นะบิ๊กโจ๊ก
กรรมการวินัยสงฆ์เรื่องข้อสอบจุฬาลงกรณ์ทั้ง
ครับ
บอก
ที่ผมไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา
คนบ้านปทุมวันไม่ควรทำร้ายบ้านตัวเอง
ซึ่งเรื่องนี้
อืม
บิ๊กโจ๊กว่าผบตรน่าจะหมายถึงใคร
ก็ได้ฟ้องผบ. ตร.จิตรัตน์ข้อหา
บิ๊ก
เออ
หมิ่นประมา
โจ๊กตอบทันทีเลยผมแน่นอนอยู่แล้ว
ทโฆษณาไปแล้ว
อืม
หมายถึงผมแน่ๆแต่ผมอยากจะบอกแบบนี้เลย
ในมากมายก็เกิดจากคุณชูวิทย์โพสต์นะครับว่า
ท่านจะเกลียดผมก็ไม่เป็นไร
ตั๋วหรู นะครับ
แต่ถ้าท่านรักองค์กรจริงๆ
นายกอนุทินมีการยกเว้น
ท่านจะต้องปกป้องรักษาองค์กรและช่วยกันปราบปรามคนที่ทำให้องค์กรเสื่อมเสียสิ
กทร. เพื่อขอแต่งตั้งนอกวาระ เพื่อตั้งนายตำรวจ ข้างกายยศ
อ่า
พล